ทัวร์ลงคิงก่อนบ่ายหลังโพสต์ข้อความการเมืองย้อนแย้งทำเอาแทบลบไม่ทัน โดยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับการโหวตเลือกตั้งนายกในรอบแรก ซึ่งทิมพิธาไม่ผ่านด่านสวในที่ประชุมรัฐสภาในในความเห็นชอบ โดยคะแนนโหวตเพียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เสียง งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง ขณะเดียวกันยังมีเสียงจากประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงาน การทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตเลือกตั้งนายกในครั้งนี้ ล่าสุดอดีตตลกชื่อดัง อดีตผู้สมัครสสประจวบพรรคพลังประชารัฐอย่างคิงก่อนบ่าย ถูกกระแสโซเชียลทัวร์ลง หลังจากได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยโพสต์ Facebook ว่าด่าเขาแล้วหวังให้เขามาเลือกเรา ผมว่าย้อนแย้งมากนะ เรามายอมรับความจริงกันเถอะ ลดทิฐิลงบ้าง อันไหนถอยได้ก็ถอย อันไหนยอมได้ก็ยอม ปัญหาปากท้องชาวบ้านสำคัญสุด ความยากจนมันรอไม่ได้ เลิกขัดแย้งกันเถอะครับ งานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาทัวร์ลงอย่างหนัก เมื่อเจอแบบนี้รีบลบโพสต์ดังกล่าวกลับทันทีเลยทีเดียว